ครับสวัสดีนะครับผม วันนี้เอามาให้ช่างเจ ทำท่อให้ก่อนครับ ขาดตรงนี้เนี่ย เหยียบแรงจัด พี่มีอะไรรองดำไว้ไหม อยู่อู่ช่างเจนะครับ นี่ติดถนน สองสี่ครับ ทางมาจาก ประโคนชัยไปปราสาทนะครับ งานเยอะครับร้านช่างเจผมมาแต่เช้าเลย โอ้ยมาตั้งแต่ กี่โมงอะ มาตั้งแต่ เจ็ดโมงครับเจ็ดโมงสี่สิบ ประมาณนี้ครับ ร้านช่างเจ โอ้ ท่อตัวนี้ช่างเจบอกว่าทำ ทำนานแล้วนะครับ ถือว่าทนนะครับ <laughs> เมื่อวานผมเหยียบจนโอ้ สงสารรถเลยไหมงานเนี้ย แบบเห็นแล้วโอ้ทรมาน เป็นยังไงเนาะนี่
ไง
โอ้
มัดปลัวรู้ยี่สิบเลย
<laughs> สมาดอยอ่ะ
นั่นเท่าบัตรเทียมสโรมาเลยเลย
เออ
เฮ้ยต้นมันตัวมือนำนองดิปลัว
ถอดแล้วครับ
ตัดก่อนตัดก่อนแล้วก็รูดออก ตัด
ช่างเจงานเยอะ ปอออกมาแล้ว
เสียเราไอ้ไม่น่าเสียเรา
จีโตบารไทยนภาษาแต่ว่า จีสระนอนาเต <laughs> กีตาตะกี้เฮ้ยสมัย กีตาดันได้ตะกี้เฮ้ย เย่ <laughs> ดูครับ
เสียเราเสียเรา
โอ้รถเยอะนะครับ ช่างเจบอกว่าอยู่นี่ฝนตกทุกวันนะครับอู้ตกหนัก
เอาไอ้บางคนรถแบบบางไอ้นั่นเลย
ต้องใส่ข้ออ่อนนะครับถึงจะ ถึงจะไม่ค่อยมันจะ ไม่ขาด ใช้ได้นาน ตู แต่ก่อนผมคิดว่าเสียงมันดังแบบนั้นนะ ที่ไหนได้ พี่ตินบอกว่าท่อขาด โอ้เสียง ที่ยังดังอ่ะแปดแปดอยู่ เข้ามาในหัวเก๋งนะครับ ตอนขับเมื่อวาน เสร็จเรียบร้อย
สู้เธอเครื่องมัดใบเมินเกียนก็ได้
มันชนะเฮ้ยนี่
โอ้อยู่เครื่องไหนแต่ไปมัดเบิกเรียนทำไมทำไมเนาะ
โอ้
แต่ไปมัดเบิกเรียนทำไมทำไมโยโยคันนี้มาเธอ บางบางคุณบางคุณก็ยังทนนะเลยบางคุณ
อยู่นะ
ด้วย
ใช้ได้นาน
แต่มุกเคยดาวตราคือ
ก็ได้ใจหน่อย
เดา
ก็เดา เดี๋ยวฝุ่นเนาะฝุ่นจะนับ
ด้วย
ไว้ ฝุ่นโจรเลย
อะไรวะเนี่ย เสียบข้างหน้าได้แล้วนี่ ติดดาว
จัดท่อครับ จัดทรงใหม่ <laughs> ทรงใหม่แล้วก็ไปเซต นานๆครับ ขับรถดำครับ ก็ ธรรมดาเนาะ ดูครับวันนี้ผมว่าไม่รอดแน่ตกอีกแล้วครับไม่ได้วิ่งหรอกงาน ถ้า สถานการณ์เป็นแบบนี้ ลมหมดลมหมด เสร็จแล้วนะครับ จะเสร็จแล้วครับ เงียบกริบ
ชุดมุนติ๊กเกอร์มัดจะร้อยบัตรเอง
บัตรเลย
บัตรเบิดมัดชุดมุน
เธอมาทำไมเหรอเมียนมาน
ฮะ ตีอเดลเลย
วะ เมียนมานเหรอ
นู้เมียนไหนชอบตัวโย
ประมาณมวยด้วย
พวกน่ะพี่เลยนะ
นะ
พวกน่ะพี่เลย
ต่อไป เกยครับ
ไทยโปรง
ทอซิ่ง อืม ทำเป็นใช่
นู่นรถมาดูเลย
<laughs> เป็นรูป รีดหน่อยครับ
เรียกรับบทตัวตะกรอนลง
ติ๊กเกอร์ครับช่างเจ ทอซิ่ง โอ้ ยกลอยยกลอย เดี๋ยวฟังเสียงดูก่อนครับ กันเลยร้อยมั้งสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับ เสร็จเรียบร้อย